สวัสดีค่ะ เลข 77 ค่ะ ดาวพระเสาร์ยกกำลังสองนะคะ เป็นเลขที่บ่งบอกชัดเจนค่ะว่ามันคือหนักเกินไปแล้วนะคะ งานหนักงานเครียดอดทนสูงมากค่ะ มันต้องอึดอัดเก็บเอาไว้คนเดียว แสดงออกก็ไม่เก่งแบกภาระเอาไว้นะคะ ปัญหาที่ตามมาคือโรคความเครียดโรคกระดูกโรคกล้ามเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเลขที่ไม่ควรจะอยู่คู่กันและใช้ด้วยกันเลยนะจ๊ะ เลข 8 ค่ะ 88 ก็เลขพระราหูยกกำลังสองนะคะ เป็นเลขของพี่ใหญ่ค่ะ ขาลุยใจถึงพึ่งได้นะคะ ค่อนข้างที่จะทำให้อารมณ์อะค่ะ ค่อนข้างร้อนนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายเงินเก่งค่ะ ชอบเลี้ยงชอบจ่ายช่วยคนอื่น ถ้าเกิดเราไปติดหรือไปลุ่มหลงอะไรแล้วปั๊บเนี่ยจะทุ่มเทสุดๆนะคะ มันทำให้อาจจะมีชีวิตขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ตามก็ละเขาเรียกว่าตามระยะเวลาที่เราไปลุ่มหลงกับสิ่งนั้นนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคช่องท้องแล้วก็โรคที่หาสาเหตุไม่เจอ ใช้ได้ค่ะระยะสั้นๆ แต่ต้องมีเลขที่ดีประกบกันด้วยนะจ๊ะ สนใจถอดรหัสเบอร์โทรศัพท์นะคะ กับลิขิตฟ้าอาจารย์อัญญา 519 นะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ